หมดก่อนพอดีละก็ว่าหอดพุ่น จะหยุมจะละหลายหยุมจะละน้อย
ดนตรีบรรเลงเลยนะคะ ค่ะพรสิริค่ะจะมาทำการแสดงร้องเพลงและก็ให้ความบันเทิงแก่ พ่อแม่พี่น้องนะคะที่มาร่วมงานบุญของเราในวันนี้ค่ะและงานประเพณีทำบุญตักบาตรเทโว
สมชาติมาผลท่านผอ.สุเทพเมืองชมพูและเทศบาลตำบลหนองม่วงครับที่ใหญ่
ค่ะ
นะ หน้าองค์พระใหญ่ชั้น3ท่านประธาน หลวงปู่ลีท่านก็ นำประกอบพิธีบวงสรวง จุดเทียนชัยเรียนเชิญ ชุดที่หนึ่งครับ เรียนเชิญท่านสุรศักดิ์ อักษรกุล รองผู้ว่าเทียนชัย ท่านวุฒิพงษ์ใจยศ ในอำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดร
ตามกันไปเลยนะคะ
ฝ่ามือนะ ซ้ายก็มีครับพระคุณเจ้าครับพระคุณเจ้าครับ
พระคุณเจ้าสองแถวเลยนะคะ
ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าเล่นๆต่อเดี๋ยวจะขาดช่วงครับครับ
ค่ะ
พระคุณเจ้า
เรียนเชิญทุกท่านนะคะเตรียมความพร้อมในการใส่บาตรนะคะ ใส่บาตรในครั้งนี้นะคะ
นักเรียนรอดอจากโรงเรียนหนองวัวซอวิทยาคม ช่วยบริการ
ท่านนะคะช่วยบริการพระคุณเจ้าด้วยนะคะ
จากท่านพ่อภัทรนิภักดีพันดอนนะครับ
นิติกรชำนาญการ นายชาตรีพันธุระ หัวหน้าฝ่ายช่างโยธา นายจักรินทร์รถหานาม นายกิติพงษ์บาวัน นายพานิชขานดี นายอนันต์กกฝ้าย นายธนวัฒน์หมอยา
พี่น้องของเราก็อยู่ชั้นล่างก็เยอะ
ค่ะปัจจัยจากพุทธศาสนิกชนนะคะที่รอใส่บาตรที่บริเวณลานด้านล่างค่ะอาจารย์หนาแน่นอยู่ประมาณราว500คนค่ะ
ประมาณ500คน
ค่ะ เสร็จจากการใส่บาตรนี้นะคะจะเป็นการถวายภัตตาหารที่บริเวณชั้น2นะคะ เจริญพระพุทธมนต์ตามประเพณีนะคะแล้วก็สวงนะคะท่านอาจารย์รำบวงสรวงแล้วก็ หลังจากนั้นจะเป็นการ ห่มผ้าพระใหญ่ใช่ไหมคะท่านอาจารย์ของเดือนตุลาคม 2567 ค่ะแรม2ค่ำเดือน 11 ณ วัดเขาช่องชาติตำบลอุโมงค์อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีค่ะ
นะครับวันนี้ก็รู้สึก ภาคภูมิได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงยิ่งจากท่านสุรศักดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานในพิธี
ค่ะ ค่ะและก็ท่านวุฒิพงษ์ใจท่านพันจ่าอากาศเอกกิติพงษ์ยอดชัยเพชรค่ะนายอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
แล้วก็ท่านสมชาติมาศผลนายกเทศมนตรีตำบลโคกมูลครับ
ค่ะขาดไม่ได้เลยค่ะท่านนายกขอขอบคุณท่านนายกนะคะที่จัดให้มีโครงการเพื่อสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่นของเรา
และปีนี้งบประมาณจาก
ค่ะ
เทศบาลตำบลหมู่มาสนับสนุนมาช่วยเหลือการพัฒนาวัดเขาช่องชาตินะ
ในการจัดงานนะคะ
100,000 บาทครับ
ค่ะ
ทุกอย่างนี้เทศบาลตำบลหมู่ ให้มา 100,000 บาทครับ
ค่ะต้องขอบ
เพื่อใช้จ่ายเพื่อดูแลทุกอย่างให้เรียบร้อยครับ
ค่ะ บริเวณชั้น2นะคะมีแต่คนสวยๆนะคะ ค่ะน้องๆรอ ประกาศนะคะมีใครลืมกระเป๋านะคะ ลืมกระเป๋าบริเวณราวบันไดนะคะตรงใส่บาตรนะคะสีเทา
จะได้ ประชาสัมพันธ์ให้ท่านทราบว่าเป็นกระเป๋าใครขออนุญาตเปิดนะครับ
ขออนุญาตอ่านบัตรประชาชนนะคะ นางสาวค่ะไทยชนก มหานามค่ะ ค่ะน้องมารับแล้วนะคะคืนสู่เจ้าของแล้วค่ะ
ครับใน ขอให้พี่น้องให้ระมัดระวังมิจฉาชีพนะครับ
ค่ะ
มิจฉาชีพแฝงตัวมากับการบุญนะครับทำบุญครั้งนี้ปีที่แล้วก็เจอไป1รายครับปีนี้ก็ให้ทุกคนระมัดระวังครับมิจฉาชีพที่แฝงตัวมาในครั้งนี้นะครับก็ให้ระวังด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ หลังจากใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นพิธีทางสงฆ์นะคะบริเวณชั้น2นะคะถวายภัตตาหารแด่ พระสงฆ์ทุกรูปค่ะ
นะครับในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่พี่น้องกำลัง ตักบาตรเทโวครับใส่บาตร ชั้นล่างครับชั้นล่างพระคุณเจ้าก็กำลัง
ค่ะได้รับชมรับฟังค่ะ
ครับ เป็นนักร้องหมอลำชื่อดังพิมพาพรสดีทั้งสวยทั้งเสียงดีปีนี้วันนี้มาสมโภชหลังจากทอดกฐินเสร็จครับครับครับขอบคุณ
ค่ะตัวเป็นๆเลยค่ะปรบมือต้อนรับเลยค่ะ
ครับครับพิมพาพรสดีครับ ช่วงนี้ก็เป็นพี่น้องที่อยู่ลาน หน้าบันไดพญานาคกำลังใส่บาตรกันอยู่นะครับตอนนี้ พุทธศาสนิกชนเก่าก็มาเยอะนะปีนี้มาเต็มถนนนะครับสองข้างทางครับจนถึง ชั้นล่างบันได ชั้นที่หนึ่งเดิน รับบิณฑบาตไปเรื่อยๆและมีลูกหลานของเรานักเรียนรด.จากโรงเรียนหนองซอวิทยาคมมาบริการรับถ่ายบาตรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของชาวบ้านหนองบัวเงินครับ
ค่ะขอต้อนรับนะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองอ้อนะคะคุณสุมาลีพานิชค่ะ ค่ะมาร่วมรำบวงสรวงด้วยกันในวันนี้ใช่ไหมคะท่านนายกมารำบวงสรวงนะคะค่ะขอต้อนรับท่านนายกค่ะ ท่านสจด้วยนะคะค่ะ สวยงามนะคะทุกท่านสวยงามนะคะท่านอาจารย์ รอใส่บาตรนะคะเรียบร้อยบริเวณใส่บาตรนะคะพระสงฆ์ใส่บาตรครบทุกองค์แล้วนะคะหลังจากนั้นจะขึ้นไปประกอบพิธีทางสงฆ์ที่บริเวณชั้น2นะคะท่านอาจารย์
ครับก็ถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์ชั้นสองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ในช่วงนี้ ญาติโยม พุทธศาสนิกชนเรามามากหน้าหลายตา
ค่ะ
ก็ต้อง ใช้เวลาใส่บาตรนานหน่อยนะครับ
ค่ะเดินทางมาจากทั้งสองจังหวัดนะคะฝั่งอุดรธานีและหนองบัวลำพูด้วยกันนะคะอาจจะมีจาก
ขอนแก่น
ขอนแก่นด้วยนะคะ
เมืองเลยนะครับก็มา
ค่ะเนื่องจากบริเวณวัดเขาช่องชาติของเราเป็นบริเวณรอยต่อนะคะสองจังหวัดแล้วก็มีผา ค่ะสามแผ่นดินผาสามแผ่นดินมองเห็นที่ฝั่งหนองบัวลำพูและก็ฝั่งเขื่อนอุบลรัตน์นะคะจังหวัดขอนแก่นด้วยกันค่ะ ค่ะไม่มีปัญหานิดหน่อยนะคะกับลำโพง ค่ะต้องขอบคุณนะคะท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานนะคะวันนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะคะท่านสุรศักดิ์อักษรกุลนะคะเดินทางมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ค่ะท่านวุฒิพงษ์ใจยศในอำเภอหนองวัวซอค่ะและก็ท่านพันจ่าอากาศเอกกิติพงษ์ยอดชัยเพชรค่ะในอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
ครับแล้วก็ท่านสสเกรียงศักดิ์ฝ้ายศรีงาม
ค่ะพร้อมภรรยานะคะท่านสจด้วย
ท่าน ครับท่านสจ พนมพรฝ้ายศรีงาม
ค่ะและที่ขาดไม่ได้ค่ะท่านนายกสมชาติมาศผลนายกเทศมนตรีตำบลอุโมงค์คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลทุกท่านที่ค่ะองค์ที่หนึ่งนะคะพระครูบรรพตจริยคุณค่ะ พระครูอนุชิต พระวันโนค่ะ คุณทองบาววง
จะร่วมทำบุญ
ค่ะร่วม
เชิญที่กองบริการ
ค่ะมีทำบุญนะคะต้นผ้าป่าไม่ใช่ค่ะขออภัยต้นกฐินนะคะ